ในเช้านี้ขอทรงโปรดอยู่ด้วยกับพระวจนะของพระองค์ที่จะมีโอกาสได้ฟังร่วมกันพระองค์เจ้าค่ะในพระนามพระเยซูขอพระเจ้าทรงโปรดให้ทุกถ้อยคำที่ เราได้ยินได้ฟังจะเป็น สิ่งที่ ทำให้ จิตวิญญาณของเราได้รับอาหารทำให้เราโตขึ้นกับพระเจ้าอีกวันหนึ่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พี่น้องที่รักข้าพเจ้าอยากแบ่งปันสั้นๆใน ปฐมกาลบท3ข้อ1ถึง6นะคะ ในบรรดาสัตว์ป่าที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นงูฉลาดกว่าหมดมันถามหญิงนั้นว่าจริงหรือที่พระเจ้าตรัสห้ามว่าอย่ากินผลจากต้นไม้ใดๆในสวนนี้ หญิงนั้นจึงตอบงูว่าผลของต้นไม้ต่างๆในสวนนี้เรากินได้เว้นแต่ผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้นพระเจ้าตรัสห้ามว่า อย่ากินหรือถูกต้องเลยมิฉะนั้นจะตาย งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่าเจ้าจะไม่ตายจริงดอกเพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่าเจ้ากินผลไม้นั้นวันใดตาของเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้นแล้วเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้า คือสำนึกในความดีและความชั่วเมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นน่ากินและน่าดูด้วยทั้งเป็นต้นไม้ที่มุ่งหมายจะให้เกิดปัญญาจึงเก็บผลไม้นั้นมากินแล้วส่งให้สามีกินด้วยเขาก็กินนะคะพี่น้องที่รัก พระคัมภีร์ตอนนี้หลายท่านก็อาจจะเคยฟังเทศหรือเคยแบ่งปันกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่ว่าในชีวิตจริงของเราเราได้รับประโยชน์ จากสิ่งที่พระเจ้าเตือนเราผ่านพระธรรมปฐมกาลบทนี้มากน้อยแค่ไหน ก็อยู่ที่ว่าชีวิตของพี่น้องในห้วงเวลานั้นน่ะ ได้มีชีวิต ติดสนิทกับพระเจ้ามีชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้ามีท่าทีในจิตใจที่ปรารถนาที่จะตอบสนองพระวิญญาณที่เร้าใจเรามากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะบางที10 ปีที่แล้วที่เราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้กับอ่านวันนี้ ก็มีความคิดที่ต่างกันแล้วก็มีความตั้งใจที่ต่างกันใช่ไหมคะพี่น้องนะเชื่อว่าพี่น้องจะมีประสบการณ์แบบนี้อยู่เสมอเพราะว่าพระคำของพระเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหนังสือธรรมดาเป็นพระคำที่มีฤทธิ์อำนาจเป็นถ้อยคำของพระเจ้า ที่สามารถที่จะ บอกหรือสอน หรือเคลื่อนใจพี่น้องในหลายมิติในหลายเหตุการณ์แล้วก็ในหลายๆห้วงเวลาของชีวิตที่แตกต่างกันไปแม้ใช้พระคำเพียงตอนเดียวกันนะคะแต่ชีวิตที่อยู่ในเวลาที่ต่างกันในสถานการณ์ที่ต่างกัน พี่น้องก็จะได้รับพระพรต่างกันเช่นเดียวกันพระคัมภีร์ตอนนี้นะพระคัมภีร์ตอนนี้ได้เตือนเราถึงสาเหตุของความพ่ายแพ้ พี่น้องมนุษย์พ่ายแพ้มารซาตานที่ในปฐมกาลนะและพระเจ้าก็ใช้เหตุการณ์นี้เตือนใจมนุษย์ตลอด เขาเรียกตลอดประวัติศาสตร์โลกนะคะที่ยังคงมีมนุษย์อยู่เนี่ยใช้เหตุการณ์นี้เตือนใจเพื่อไม่ให้มนุษย์ได้ พ่ายแพ้กับมารซาตานเหมือนเช่นวันที่เอวากับอาดัมพ่ายแพ้ ได้ใช้สิ่งนี้เตือนแต่ก็ เราก็ยังเห็น มนุษย์ทุกคนพ่ายแพ้กันอยู่ทุกวันนะคะนั่นแสดงว่าสิ่งที่พระเจ้าเตือนเราเองยังไม่ได้ตระหนักเรายังไม่ได้ระมัดระวังเรายังไม่ได้ตอบสนองอย่างที่ควรจะเป็นเราจึงยังพ่ายแพ้ต่อมารซาตานซึ่งมารมันก็ใช้เล่ห์กลของมันแบบเดิมๆไม่ได้พลิกแพลงไม่ได้มีความเขาเรียก ไม่ได้พัฒนาอะไรไปมากกว่านั้นเพียงแต่ว่า มันหลอกลวง ด้วย หลักการเดิมแต่วิธีการอาจจะเปลี่ยนไปนะวิธีการสมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีเทคโนโลยีนะมันก็ใช้วิธีการอื่นในการหลอกลวงแต่บัดนี้มีทั้งเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยเพื่อ การหลอกลวงนั้นจะได้แผ่กระจายในวงกว้างได้อย่างรวดเร็ว พี่น้องละหลอกลวงคนทีได้เป็นล้านเป็นสิบสิบล้านนะคะเหมือนมิจฉาชีพนะถ้าเกิดไม่มีโซเชียลไม่มีอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีมิจฉาชีพก็อาจจะใช้วิธีล่อลวงทางออนไลน์ไม่ได้ใช่ไหมคะพี่น้องที่รักเพราะฉะนั้นเรามาดูสาเหตุของความพ่ายแพ้จากการล่อลวงของมาร เมื่อเราเห็นผลบางอย่างเนี่ยเราจะสามารถค้นหาสาเหตุได้เสมอ นะเขาบอกว่าหลักการแสวงหาสาเหตุเนี่ยมาจากการที่คนดูแลผล คือคนดูจากผล ว่าผลมันเกิดแบบนี้และเขาค่อยๆคำไปหาจนพบเหตุนะคะนักวิทยาศาสตร์ก็มักจะเป็นคนที่คิดค้นหาหลายสิ่งหลายอย่างโดยดูจากผล เช่นเดียวกันนะเอ๊ะทำไมผลมันเกิดแบบนี้เขาก็ค้นไปค้นมาจนเจอเหตุของมัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยฮะเขาค้นพบอะไรคะแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกว่า เอ้ยทำไม เขาเห็นต้น อยู่ใต้ต้นแอปเปิลลูกแอปเปิลมันทำไมตกลงถึงพื้นตกลงถึงพื้นทำไมลูกแอปเปิลที่มันหลุดจากขั้วเนี่ยนะมันไม่ลอยขึ้นทางกลางอากาศไม่ชี้ไปทางซ้ายทางขวาไม่ไปข้างบนบ้างทำไมมันตกลงที่ข้างล่างตลอด ข้างล่างเนี่ยมีอะไรที่แผ่นดินเนี่ยมีอะไรพอเขาเห็นผล ผลที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ปุ๊บเขาก็หาเหตุ ในที่สุดเขาก็เลยไปค้นพบว่าในแผ่นดินเราเนี่ยโลกเราเนี่ยค่ะมีแรงโน้มถ่วงนะคะทำให้เกิดเหตุการณ์นี้พอมีแรงโน้มถ่วงปุ๊บวันหนึ่งเขาก็ มีการคิดต่อยอดใช่ไหมคะว่าเมื่อโลกมีแรงโน้มถ่วงจะทำยังไงให้ชนะแรงโน้มถ่วงนะคะก็ โดยการคิดนะเรื่องยิงจรวดขึ้นไปในอวกาศยิง เขาเรียกอะไรอ่ะพวกดาวเทียมขึ้นไปเพื่อช่วยในเทคโนโลยีการสื่อสารอะไรอีกมากมายเยอะแยะเลยนะคะก็คิดตามมาก็ดูจากผลทั้งนั้นพี่น้องที่รักวันนี้ถ้าเราคิดได้ว่าเอ้ย ผลชีวิตเราทำไมมันทุกข์ ทำไมเรามันเครียดทำไมเรามันไม่มีความสุขพี่น้องที่รักเราก็ต้องค้นไปค้นมาโอ้ที่แท้เราได้ทำบาปกับพระเจ้าทำโน้นทำนี้มากมายหลายอย่างใช่ไหมคะนะแล้วจะทำให้เราไปแก้ได้ที่สาเหตุนะคะไม่ใช่มานั่งหลับหูหลับตาแบบ บอกว่า เป็นการชดใช้หนี้เวรกรรมแต่ชาติปางก่อนจึงทำให้เกิดผลแบบนี้ทั้งที่ชีวิตของตัวเองเกิดจากการที่ตัวเองไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือว่าเกิดจากการที่ตัวเองนะคะ ดำเนินชีวิตพ่ายแพ้เนื้อหนังตามใจปากนะตามใจเนื้อหนังพอเจ็บป่วยไม่สบายก็บอกว่า มาชาติที่แล้ว ทำให้คนอื่นเขาเจ็บป่วยวันนี้เลยต้องมาเจ็บป่วยพี่น้องรักนี่เป็นความคิดที่มารซาตานครอบงำทำให้มนุษย์เนี่ยไม่ได้พบความจริงหรือสัจธรรม นะเพื่อจะแก้ไขปัญหาเนาะ เพราะฉะนั้น มันมีสาเหตุอยู่3อย่างใหญ่ๆอันแรกเลยก็คือยอมเปิดโอกาสให้มารเข้ามาล่อลวง เปิดประตูให้กับสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะเพราะว่าในตอนนี้นะ อาดัมเอวาก็รู้อยู่ว่าพระเจ้าเนี่ยนะห้ามไม่ให้กินผลไม้จาก สอง ต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วเนี่ยไม่ให้กินนะแต่แม้เขายังไม่กินก็จริงแต่เขาก็เปิดโอกาส ให้คนมาล่อลวงให้มารซาตานมาล่อลวงเขานะคะทำให้ เกิดการใจไขว้เขวนะฮาวาได้ทำ แม้ว่าฮาวา ยังไม่ได้ กินผลไม้ที่พระเจ้าห้ามก็จริง แต่เขาได้ทำบาปคือการเปิดโอกาสให้ซาตานเข้ามาล่อลวงเขาได้ พี่น้องที่รักนะพระเจ้าสอนเราเสมอว่าการที่เราจะรักษาชีวิตของเราให้ดีให้บริสุทธิ์นั้นพี่น้องเราต้องปิดโอกาสมารนะอย่าให้มารมาล่อลวง หลายครั้งเรารู้ว่าการเล่นเกมการ เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะพี่น้องรักมันไม่ได้ผิดอะไรเล่นเกม เพื่อความบันเทิงเริงรมย์นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่บางคนเล่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นยาเสพติดอะนะคะจนทำให้ชีวิตถูกหล่อหลอม นะด้วยความโหดร้ายหรืออะไรของเกมไม่ได้เล่นเกมเพื่อสร้างสรรค์บางคนก็เล่นเกมเพื่อสร้างสรรค์เพื่อมีไอเดียอะไรต่างๆแล้วก็คิดแล้วก็ ทำประโยชน์ได้ใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้น ในเทคโนโลยีหรือสิ่งที่เป็นของสมัยใหม่เนี่ยพี่น้องที่รักคะมันมีดี และก็มันมีไม่ดีแฝงอยู่เพราะฉะนั้นคนของพระเจ้าต้องฉลาดรู้ที่จะเลือกเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังอย่าเปิดโอกาสให้มารทำลายชีวิตเราแม้เราต้องใช้เทคโนโลยีใช้สิ่งต่างๆเราไม่ปฏิเสธนะคะเราไม่ปฏิเสธโอ้บางคนไม่ดู อินเทอร์เน็ตเลยไม่เข้าไปใน Google เลยนะคะไม่ดูอะไรทั้งสิ้นพี่น้องที่รักเราต้องฉลาดและเลือกดูนะคะและรู้ว่าอะไรควรดูอะไรไม่ควรดูนั้นเชื่อว่าถ้าคนที่เข้าสนิทในพระเจ้าจริงๆเราจะรู้ว่าตอนนี้เรากำลังเปิดโอกาสให้มารอยู่หรือเปล่า กำลังคิดใคร่ครวญสิ่งที่ไม่ใช่เป็นพระวจนะพระเจ้าแล้วมารกำลังทำงานในจิตใจของเราอยู่หรือไม่พี่น้องที่รักเรากำลังเปิดโอกาสให้มารทำให้เรากลายเป็นคนโลภทำให้เรากลายเป็นคนไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังอย่าเปิดโอกาสให้มารด้วยการไปอ่านหนังสือลามกดูหนังโป๊หรือไปอยู่ในท่ามกลางเพื่อนฝูงที่เรารู้อยู่ว่าเขากำลังจะพาเราไปให้ ติดกับดัก ของ นิสัยที่ไม่ดีทั้งหลายที่เขากำลังทำกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น เสเพดื่มเหล้าเที่ยว เตะเฮฮาในผับในบาร์อะไรอย่างนี้สิ่งที่สองนะการปล่อยตัวตามใจปรารถนา เมื่อถูกล่อลวงเมื่อเปิดโอกาสให้มานะเขาก็เริ่มปล่อยใจตามใจปรารถนาพี่น้องที่รักปรารถนาเอ้ยอยากน่าดูนะน่ากินนะแล้วก็เอ้ยมันจะทำให้เกิดปัญญาคือถูกล่อลวงให้เกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่พระเจ้าห้ามนะพระเจ้าหวงสิ่งดีทำให้เขาไม่รู้หลายสิ่งหลายอย่างที่น่าดูน่ากินน่าท้าทายพี่น้องวันนี้ถ้าพี่น้องเห็นอะไรก็แล้วแต่ที่พระเจ้าสั่งห้ามไว้อะ แล้วดูว่ามันน่าดูน่ากิน แล้วก็น่าจะทำให้เกิดความฉลาดเนี่ยพี่น้องนั่นกำลัง ตกกับดักของมารอย่างแรงพี่น้องขอพระเจ้าเตือนสติเราให้เราถอนตัวออกมาอย่างเร่งด่วนนะคะเพื่อเราเองจะไม่พ่ายแพ้ต่อการทดสอบทดลองของมารซาตานและประการที่3สุดท้ายก็คือสิ่งที่ทำให้คนมักจะพ่ายแพ้อยู่บ่อยๆความเกรงใจ พี่น้องความเกรงใจเป็นสาเหตุทำให้มนุษย์เนี่ยล้มลงในบาปเยอะ บางคนเนี่ยก็รู้ทั้งรู้นะว่าไม่ดีไม่ถูกต้องแต่มันเกรงใจอ่ะเขาชวนหลายครั้งแล้วว่าไปกับเขาสักครั้งเนาะอะไรเงี้ยพี่น้องรักเกรงใจเพื่อนเกรงใจนู่นนะไม่กล้าจะปฏิเสธ เขาส่งแก้วเหล้าให้ไม่กล้าปฏิเสธกลัวจะเสียน้ำใจนะเกรงใจรับมาด้วยความเกรงใจพี่น้องอะไรก็ตามที่เราทำด้วยเหตุผลว่าเกรงใจทั้งที่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะคะและไม่ได้ถูกใจพระเจ้าพี่น้องต้อง ใช้พระคำของพระเจ้าที่บอกว่าจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าข้าพเจ้าควรจะเชื่อฟังมนุษย์ที่เขาฆ่าข้าพเจ้าได้แต่กายหรือข้าพเจ้าจะสมควรที่จะเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าที่ฆ่าได้ทั้งกายและวิญญาณ พี่น้องวันนี้ถ้าพี่น้องเกรงใจมนุษย์ที่อาจจะฆ่าเราได้แค่กาย นะบางคนเขาไม่ถึงกับฆ่าเราหรอกนะคะที่เราไม่ทำตามเขาเขาแค่ไม่คบเรา <laughs> นะเขาแค่กระแนะกระแหนเราเขาแค่ว่าเราหรือเขาแค่กดขี่ข่มเหงเรานะหรือเขาแค่แบบ ไม่นับเราเป็นเพื่อนนะคะพี่น้องที่รัก ชิวๆสิ่งเหล่านี้ชิวๆนะคะเพราะว่าต่อให้เขาฆ่าเราเราก็ไม่ควรจะเกรงใจเพราะว่าเขาจะฆ่าเราได้แค่กาย นะวันนี้ถ้าเราปฏิเสธพระเจ้าเพราะเราเกรงใจเกรงใจพ่อเกรงใจแม่ไม่อยากให้เราไปเชื่อพระเจ้านะเกรงใจภรรยาสามีนะที่เราไปเชื่อพระเจ้าแล้วเขารู้สึกไม่ค่อยโอเคกับเราพี่น้องเราต้องกลับใจซะ เอเมนนะคะสามสิ่งขอให้เป็นสิ่งที่คอยเตือนจิตใจของเราหนึ่งเราต้องไม่ให้โอกาสกับมารนะคะสองเราต้องไม่ปล่อยตัวไปตามใจปรารถนาของเนื้อหนังและสาม เราต้องไม่ตัดสินใจทำสิ่งต่างๆเพราะความเกรงใจนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะเดี๋ยวเราพบกันอีกในครั้งต่อไปนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ